เฮ้ย Amumu ทำอะไรอ่ะ
เอาเหลือแค่นี้แล้วเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
วิโน่
โอเค
เอาเฮ้ย1-1ถ้ามึงแพ้นะถ้ามึงแพ้นะกูล้อนะ
เอ้ยยังไงยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เออ โอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> เออ Yuumi Diamond Nidalee Diamond อาคาริโก ซาย่า Challenger เท่าไหร่
ความ ที่ตก คนโหดไปใช่เหรอ
โอ้โห Challenger 600 LP เยอะเลย โอ้ กูตบมาจนชินแล้ว โหมดนี้มันโดนหมดอะไอ้เหี้ยอยู่ที่ตัวว่ะ
ไปดิไปดิไปไวไปไวได้หนึ่งตัว
เออโหมดนี้มันอยู่ที่ตัวว่ะโดนหมด กูกับไอ้แม็กตบมาหมดแล้ว มีเบสได้ไหม
อ้าวเรียบร้อย เฮ้ย
โอ้มันล่องหน
เดี๋ยวอุ้ย
อ่า
สี่สาม ไปแล้ว
โอ้โหโคตรเบาเลย skill หมูมูมันดึงอะไรของมันวะนะ กูเบาจังวะ สวย ไปกลับไป นั่นแหละ
ไม่มีมานะ อยากตายเหลือเกินไม่มีมานะ ไม่
กูไม่ได้อยากตายด้วย
เหี้ยเหี้ย damage รัว
แต่กูตาย
ต่อของแกร็บ มาแล้ว
อ่อย
อุ้ยอยู่ไม่ทัน
อุ้ย อุ้ยสวย สวยจัดมันยังไม่หกด้วย
ต่อย
skill หมดเหมือนกัน
โอ้ทำไมริวทำอย่างนี้วะ
เก็บละ
เฮ้ย เหี้ย
ตายหมดเลยแหละ
เราเข้ามากลางโอ้ เข้ามาเองเลยเหรอโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย ตาย
เอ้ยยังไง ปัดขวาตรง ก็ดึงโดน
หมัดขวาตรงนี่ล่ะ
ดีดมาก
เอาซะหน่อย
อืมเอาไป ลองมันดึงลองมันดึง อุ้ย
มัน Challenger นะเว้ย
อะ
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ไปโดนนั่นน่ะอัคเลีย
โอ้ยเหี้ยโลก
โอ้ย
โอ้ย
ขอตีทีนึงเป็นบุญ
บุญอ่ะ
รู้สึกว่าจะไม่ได้ตีอีกแล้วไงไม่รู้
โอ้ยวะ
<laughs> มีความรู้สึกอะ
อุ้ย
ก็โอ้โห ปตี กลับบ้านออกของเอาล่ะ มึงเจอป้อมปราการ
โอ้ แมววะ
ว่าแล้วต้องโดน
ว่าแล้วเดี๋ยว
อ่าช่วยด้วย ไม่มีใครช่วย
อุ้ยไม่โดน วิ่งตรงเลย
โอ้โห Amumu โบทกูตาย
เรนเจอร์เหรอ
หมายถึงใคร
หายาก
ว้า
อ๋อ
จนตาย
เรนเจอร์เราเหรอ
เออ
เหี้ย
เฮ้ยกูย่อตัวเดินได้นะ พรางตัวไง
ทำได้ไงวะ
วิชาพรางตัว
ทำไงวะ
หลบได้ แค่อยู่เฉยๆก็หลบได้แล้วอะเก่งจัด ประหลัดขีก พอขยับโดนเลยเป็นไง
นี่ไง
<laughs> เขาอยู่เฉย
โอ้
ดึง
ฮึบ
จึ๊บจึ๊บ
ดึง
ฮึบ
กดดัน
ฮึบ <chuckles>
กดดัน
โดน <chuckles>
ปึ๊บ
อุ้ย
เรียบร้อย
สวยจริง
อะ
อืมเดี๋ยวไป
เล่นเกวนไม่เป็นครับ
อุ้ยโดน หายก่อน
สวย
เอาพาเพื่อนมาให้
เอาโดนอีกแล้ว
เอ้าเฮ้ยมาแล้ว Yuumi
<laughs>
Yuumi
อะ
Yuumi มาทำอะไรเนี่ย
กูปามาเองแหละ
อืม ไม่โดน
อยู่นี่ก็คงตอบแบบกูไม่ได้อยากมาไหม
เอายังไงตัวเนี้ย
อ่ะเอายังไงโดนสโนว์บอลเนี่ย
อุ๊ย
ดึงมาดิ
โอ้โฮ
สวย
เอายังไงตัวเนี้ย
จับมันดิเออ
กูตีป้อมดีกว่า
ยังไงตัวเนี้ยนี่ไง
ไอ้ที่โดนกู
โอ้ย
กูตีไม่พังกูตีป้อมไม่พังพวกกูไม่ช่วยกูตีป้อม
นี่ไง อุ๊ยทำอะไรอยู่เห็นไหมเนี่ยสตาร์ทไง ยาวอยู่ ทางขวาตรง
ว้า ไม่ไหว ว่าตรงไม่ไหว
เป็น Challenger มาเอา
กลับไม่ถึงกันไกลสั้น ตาย
ยังไง เต็มเต็ม
เต็มเต็มดีอ้าวโดน
นี่ไง
โอ้โหโอ้โหอยู่ในหมอกก็ไม่รอด
สวยเนี่ย
ตายคาหมอก เอาป้อมสองให้ได้ นี่คือคำสั่งไม่ใช่คำขอร้อง
นี่คือคำขอร้องไม่ใช่คำสั่ง
ก็ยอมเลย
บุ่ม
ทำไมวะ
อุ้ยไม่โดน
ไม่รู้จังหวะนี้มึงต้องกดไดโวตตลอดเลย
<laughs> ไม่ต้องกลัว
มึงกดอยู่คนเดียวตลอดเลย
อยู่เหรอวะเนี่ย Let's go
แต่พูดอย่างนี้ก็ไม่โดนเลย
ว้าไปโดนเจียด
ตึม Challenger โดนไง
เอ้ยอาคาริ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 ไปไหนอาคาริไปไหน
อ้าว
นี่แน่โดนต่อยอยู่ในมอ
โดนลุมทืบอีกแล้วเมื่อกี้มีคนเข้ากับกูหรือเปล่า
มีดิ
ไม่นะ
มีดิ
กูได้สองตัว
ไง
เนี่ยกูควรอยู่ช็อตตรงนี้เปล่าวะไม่ใช่อยู่ช็อตโดนลุมกระทืบเป็นแท้งเลย
ไง นี่ไง นี่
ไม่ล่ะ
ว่า damage เราไม่พอเพื่อน
อ้าว
ใช่
จริง
กูก็ไม่แรงเลยเล่นไม่เป็น <laughs> อยากเลยเฉย
นี่ไงสัตว์
อุ้ยสับแรงอยู่เนี่ย
นี่ไง
ตัวเดียวตัวเดียว
นี่ไง
มาเหลือคนเดียวมาเหลือคนเดียว
ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ตัวสุดท้าย ตัวเดียว
เฮ้ยเรา
อุ้ย
เราเล่น4 ต่อ 5อยู่เลยเนี่ย
เหรอ
ก็มันมี4 คน
จะตายว่ะ
ไหนเอาโดนเฮ้ย
ที่เราตังอีกมา
เอ้า Yuumi
โดนดิ จังหวะเผลอ
Yuumi ตายเอ้ยสวย
ยังไง
โดน
บังใครบังใคร อ่า
สวยตายอยู่
ตาย
นี่ไง
ตาย
มาแล้วกูวิ่ง
ตาย
อ้าว นี่ไง งดงาม ไป Challenger
คนไหน
โนนตายาเอาอีกแล้วเหรอ
ไปเอาวิ่งไป วู้ฮู้
go
ทำไมชี้ไม่ได้ด้วยวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยเหรอ
ตีป้อมดิตีป้อม
อ้าวโดน
เฮ้ยเห็นแค่โดนดึง
เอ้า
เฮ้ยกูเห็นกูเห็น
ทำไมมัน
กูเห็น
ไม่ถอยหลังวะให้กูบอกกูที่ทำไมวะ
มึงทำอะไรเมื่อกี้
ทำไมมันไม่ถอยหลังอ่ะ
มึงทำอะไร
ทำไมไม่ถอยหลัง
เหี้ย
บอกกูไปดิ
โอ้ยจ้าจ๋าเมื่อกี้
มันโกงกูไอ้เหี้ย
ไอ้
โอ้ คนธรรมดาเขาเล่นแบบนั้น
เฮ้ยไม่มีกูดาวโอ้
เฮ้ยจะมาแล้วกูตายไปเนี่ย
กันป้อมไม่ได้
ที่มาใครเกิดก่อนมา เว้น
ไม่ใช่กูเหี้ย
ว่า นี่ไง นี่ไง โหไม่เอาป้อมเลยอะ ไอ้ทายาไอเด็กเป็ดนี่ไง
ป้อมว่ะ
ไอเด็กเป็ด
เป็นป้อมว่ะเออ
ไม่ได้ อันนี้รีอยู่ข้างในไปแล้ว
นี่รีตายแล้ว
นี่ไงเอา นี่ไงเอา
มันจะทำแบบที่เราทำเมื่อกี้เขาบวกกันเราตีป้อมอ่ะมาเอาคืน
อืม
โอเค ยังไม่สำเร็จเลย
เกือบนะ <laughs> มันก็เหมือนสำเร็จไปแล้วแหละที่เหลือกัน จบได้ไหมไม่ได้ อย่างน้อยต้องป้อมไหม โอ้โหดูคลิป
มีอะเด็ก
เจ็บว่ะ
มันเกิดหมดแล้ว
เอาอะไรวะ ทีเผลอ ทีเผลอ
พี่เผลอ
อุ้ย
สุดระยะไปไป
นี่ถ้าป้อมแอบได้มันหลุดออกมาแล้วนะเมื่อกี้
4 วิ 3 วิ
อุ้ย
2 วิ พี่เผลอ
อยากเข้าเขาอยากเข้าเขาอยากเข้า
ทีเผลอ อุ้ยอุ้ย
เขาอยากเข้าเขาอยากเข้าตัวเนี้ย
อุ้ยโอ้ยโดน
โอ้ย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 
4 วิ
โอ้ยมินติ
เผลอทีเผลอ อุ้ย เกิดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไปแล้ว เผลอ โอ้โห ด้วย
ชนะหน้าบ้านอย่างนี้ก็สวยสิครับ
วิ
อืม หิวโคตรแรงเลย หิวโคตรแรงเหรอ อ้าว
อ๋อแตกฟรี
ตาตันอ่ะ
นิดเดียว อ้าว
โอ้โหไม่จบแล้ว
อ๋ออยู่แล้ว
ติดเล่น
ไม่จบแล้วไม่จบละ
ติดเล่นติดเล่น ติดเล่นติดเล่น
ไม่จบละ
ติดเล่นติดเล่น
เอาป้อมได้ไหมเอาป้อมได้ไหม
ตาตัน
เฮ้ยไม่ได้
กระโดดกลับมาปึ๊บทางนี้แล้วตีอีกทีนึง
อ่าทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
อ้าวไม่ได้
โอ้
โอเค
โห
เฮ้ยคีป
โอ้
เออ
โอเค
สวย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
คีป เฮ้ย เกือบไป เอาหิวนาด้วยป่ะ <chuckles> ถึงเนื้อถึงตัวเลยอ่ะ
กูเล่นแท้ง
อืมโอ้โหเหี้ยไม่เข้าเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เนี่ย
ซาดุ้งว่ะ
เอาตังค์ได้ไหมเนี่ยยังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ทิ้งแล้ว
เราแพ้อย่างนี้จบเหมือนกันนะเว้ยใจเย็น
มาแล้วขอแชมป์ด้วย
อืมต่อไปก่อน
ที่เผลอ
อืมใช่ปล่อยผมไปก่อนเอาเฮ้ย
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ปัก
อาริคาริอากาลิล่ะอากาลิข้างๆอะไรล่ะมาดิไอ้สัส
มาเนี่ย แปลกๆว่ะ
อายายังอยู่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
อยู่หมดเลยแหละยกเว้นไอ้
ไม่ผ่านแล้ว
ถอยก่อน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 
ตัวเมื่อกี้
ถ่ายแล้วไม่ได้ถอยไม่ได้กูตาย
บึ้ม
เอาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่มันต้องกลัวบ้างแหละมันเจ็บว่ะมันเจ็บ เรื่องปัญหาไปเยอะ
แต่นะ
แต่อะไรแต่ย่ายังอยู่นะ
แต่นะ เฮ้ยอย่ามูมูมูทำอะไรอ่ะ
เอาเหลือแค่นี้แล้วเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
ฮีโร่
โอเค
เอาเฮ้ย1-1ถ้ามึงแพ้นะถ้ามึงแพ้นะ
เอ้ยยังไงยังไง <laughs>
ตัวล้อนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เออ
เฮ้ยเสมอแบบนี้นะว่าแพ้ไหม
ยังดียังดี
มันอีกไหนกูอ่ะ
รับด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยมาได้เลยมา
<chuckles>
มันอีกไหนกูอ่ะ
ไป
แปลงร่าง มันแวบเดียวอะถ้าได้ตลอดกูแจ่มเลยชอบเลย เห็นได้ไกลๆเลยได้ ถ้าเราแพ้ตรงนี้นะถ้าเราแพ้ตรงนี้คือแพ้เลยนะ ถ้าเราแพ้ตรงนี้คือจบ ต่อให้มันเหลือคนเดียวกูว่าชอบอยู่ดี
อุ้ย
อุ้ย700
ใช่ต้องเก็บตัว
ดอกละ 700อ่ะ
ดึงซาย่าเลยได้ไหมแล้วซาย่ากระโดดแล้วก็ทำเราเสียทรงหมด
ดึงอะดึง
ส่ง
โห
กู
แม่ง
กูก็พยายาม
ไกลแล้วแม่งหลบ
ตาม
อะไรก็ได้ดึง Amumu มา
อะไรเนี่ย
มันล้อหลอกมันล้อหลอก
คุยกันติแล้ว
อยากจะได้ไซย่าไซย่า
เฮ้ยอามูมูที่
เอาตันแล้วไปทีนึง
ตัดโล่แล้วตัดโล่
อย่าตาย
สวยดี
อัคลีตาย
ตาย
ดี
ดันอยู่ดันอยู่
เรื่อง
ต้องดันก็ได้มั้งมันเหลือได้นี่เลย
นะ จ้ำ
เดี๋ยวดีกว่า
ไปไหนแล้ว ไปสด
ใช่มันไม่มีป้อมแล้ว
สีสด
วิ่งไม่โดน
ออกมานี่อ่ะ
จะไปไหนมึงจะไปไหน yes Challenger เหรอ
<chuckles> เป็นรูป <chuckles>
ลุก ลุกตีนไอ้สัส